วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ เป็นตู้ไฟของnanoนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพข้างในก็แพ็คกับ เอ่อ สิ่งเขาเรียกอะไรอะพลาสติกนะครับ กันกระแทกมาอย่างดีนะครับ สภาพข้างในเรียบร้อยนะครับ จัดส่งมาได้ดีมากนะครับในสภาพที่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับว่าข้างในมีอะไรมาให้มั่งภายในตู้นะครับ เป็น ตู้ไฟฟ้า คอนซูเมอร์ยูนิตนะครับ nano นะครับ ตอนนี้ก็ได้ผ่านะครับใช้ ลูกหมูผ่านะครับเพราะว่า ในส่วนของสายไฟเมนนะครับ ได้ฝังกับผนัง ไว้นะครับก็เลยต้องมาผ่าให้สายมันเข้ามาในตู้ เป็นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วตู้ของnanoเขาก็มีการย้ำ สำหรับสายท่อไฟสำหรับสายรางไฟอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราจะเจาะด้านหลังเข้ามาแล้วก็ใช้น็อตยึด ใช้น็อตขนาดนิ้วนะครับขนาดหนึ่งนิ้วยึด ใช้พุกเบอร์เจ็ดนะครับติดกับผนัง ดูรูปร่างก็โอเคนะครับในส่วนของ body ของตู้nanoรุ่นนี้นะครับ มีกันดูดนะครับเมนหกสิบสามแอมป์นะครับ มีระบบ ปรับกระแสนะครับ มี ระบบ test นะครับหนึ่งเดือนต้อง test ครั้งหนึ่งนะครับ ลูกย่อยของ ตู้รุ่นนี้ก็จะมีสิบแอมป์สิบหกแอมป์ยี่สิบห้าแอมป์แล้วก็สามสิบสองแอมป์นะครับ นี่นะครับก็คือหน้างานที่ผมได้มาติดตั้งให้ลูกค้านะครับเป็นบ้านจัดสรร ก็ได้สั่งมาสองชุดก็ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องขอ อนุญาตมา บันทึกเสียงทีหลังเพราะว่าหน้าสายงานนั้นเสียงดังมากนะครับ เวลาช่างทำงานก็ ตัดกระเบื้องมั่งตอกหลังคามั่งเสียงดังนะครับ นี่นะครับสำหรับ ระบบสายเมนก็จะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ก็ขอให้ติดถูกต้องนะครับมันก็โอเคแล้ว ส่วนบัตบาร์ในส่วนของจีบ ขั้วต่อสายต่างๆนะครับ G bar N bar ก็แข็งแรงดีนะครับของnanoครับ ไฟจะออกด้านบนนะครับสำหรับ ยี่ห้อnanoนะครับ เข้าด้านล่างออกด้านบนนะครับ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ แปะไว้สำหรับ ลูกย่อยต่างๆนะครับ ว่า จะไปใช้ในโซนไหนนะครับ ห้องนอน แสงสว่างแล้วปลั๊กเต้ารับอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี ไฟ แอล อี ดี แสดง สถานะเวลา on breaker สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ วิธีการต่อในส่วนของหลอด แอล อี ดี เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สีแดงก็จะต่อเข้าด้านขวามือที่เป็น บัตบาร์นะครับ ยาวมาหาเบรกเกอร์ย่อยทั้งหมด หก ตัวนะครับ ทางขวามือนะครับ มันจะมีแผงที่เสียบจากเบรกเกอร์ตัวใหญ่ แล้วก็มาทางเบรกเกอร์ตัวย่อยนะครับ ต่อเข้าจุดนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งที่เป็นสีขาวก็จะไปเข้าในส่วนของ สาย neutral ที่เป็น main ออกจากเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ วิธีการต่อ หากได้ดูคลิปนี้แล้วก็ต่อเป็นเลยนะครับ ส่วนสายดินนะครับ ก็จะเป็นเบอร์สิบ ที เอช ดับเบิลยู สายเมนก็จะให้ต่ำกว่าเบอร์สิบเข้ามานะครับ มาหาตู้นะครับ เรียบร้อยก็จะได้ไฟแสดงสถานะเวลา เบรกเกอร์ on นะครับ แล้วก็มีฝาปิดตรงนี้นะครับ ปิด หัวน็อตไว้นะครับ สองฝั่งซ้ายขวา ครับสำหรับ เพื่อนช่างหรือว่าท่านใดสนใจจะไปติดนะครับ สั่งซื้อไปติดก็ รบกวนลงไปดู ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไป เข้าไปดูสินค้าได้นะครับ ไม่แพงนะครับ ตู้ตัวนี้อยู่ที่ประมาณไม่เกินพันสองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล อนาคตอาจจะลดลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ประมาณที่ ผมซื้อมาก็ไม่ไม่ถึงพันพันสองนะครับ อยู่ที่ประมาณพันนิดๆนะครับ มันมีค่าจัดส่งด้วยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ ลองเข้าไปดูที่ ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ผมจะแปะลิงก์ ตู้รุ่นนี้ไว้ให้ดูนะครับ ไว้ให้เลือกซื้อกันนะครับ ของ nano นะครับ ส่วนสายดินนะครับ ก็จะ ใช้เบอร์สิบประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเชื่อมเลยนะครับ ใช้ตู้ เชื่อมติดกับหลักกาวเลยนะครับ ตอนนี้ แทนที่เราจะไปขันน็อตก็ไม่ต้องแล้วนะครับ เอาเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่ เชื่อมติดเข้าไปเลยนะครับ มันก็แข็งแรงดีอยู่ ก็เหมือนกับ การหลอมละลายอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ บางทีต่างจังหวัดก็บางร้านก็จะไม่มีขายนะครับ สำหรับ อุปกรณ์สำหรับหลอมละลาย ผมลืมแล้วก็เรียกอะไรนะไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ สมัยเรียนก็จำได้อยู่แต่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากก็เชื่อมมาเลยนะครับตอนนี้มันก็จะละลายติด เข้าไปหากันนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับดีกว่าขันน็อตนะครับขันน็อตต่อไปมันอาจจะหลวมอะไรได้ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับงานด้านช่าง แล้วก็งานติดตั้ง งานสร้างบ้านนะครับติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าติดตั้ง อะไรหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับงานช่างก็ รบกวนกดติดตามไว้นะครับเผื่อผมมีคลิปที่เป็นประโยชน์นะครับก็ เข้ามาดูมาชมกันได้นะครับกดรูประฆังกระดิ่งไว้นะครับ นี่นะครับ ตู้ คอนซูเมอร์ยูนิต กันดูดนะครับ ทุกวันก็จะใช้ เป็นกันดูดหมดนะครับสำหรับบ้านที่ สร้างใหม่นะครับเป็นมาตรฐานใหม่ของการไฟฟ้านะครับสายดินต้องเป็นเบอร์สิบนะครับ เนี่ยนะครับส่วน เมนเอ่อเบรกเกอร์ย่อยอาจจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้ก็ได้นะครับมันจะมีหลาย รุ่นให้ให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ ใส่รางครับ เป็นรางสามนิ้วลงมานะครับ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับได้ประมาณนี้นะครับรูปร่างหน้าตาของการเดินสายไฟ ขอให้มันใช้ได้นะครับก็โอเคแล้ว ราคาไม่แพงนะครับnano น่าสนใจนะครับ ก็ สั่งซื้อได้นะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนสำหรับการรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ